ด่วน สื่อกัมพูชาแผงข่าวใหญ่ใส่ร้ายไทย วันนี้สำนักข่าวรัฐกัมพูชารายงานข่าวด่วนสุดพิเศษ โดยแหล่งข่าวอ้างว่ากองทัพไทยกำลังเตรียมบุกโจมตีกัมพูชาในคืนวันที่ 13 ต่อเนื่องเช้ามืดวันที่ 14 สื่อกัมพูชาอ้างว่าทางการไทยได้สั่งปิดโรงเรียนทุกแห่ง อพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่ พร้อมเคลื่อนรถถังและทหารพร้อมอาวุธครบมือไปประจำแนวชายแดน โดยบรรยายให้ดูราวกับว่าฝั่งไทยกำลังจะเปิดฉากสงครามโลกครั้งใหม่ รายงานยังใส่สีเพิ่มว่าแผนรุกของไทยเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างชัดเจน และพยายามชี้นำว่าการกระทำนี้คือการรุกรานอธิปไตย เพื่อให้ประชาคมโลกเข้าใจว่าไทยเป็นฝ่ายผิดตั้งแต่ต้น แม้หลักฐานที่ยกมาไม่มีภาพ ไม่มีคลิป ไม่มีแม้แต่เอกสารยืนยัน แต่สื่อกัมพูชาก็พยายามปั้นเรื่องให้ดูใหญ่โต ถึงขั้นเอานักวิเคราะห์ปลอมๆ มานั่งพูดว่าไทยกำลังหิวสงคราม เพื่อปั่นกระแสในโลกออนไลน์ ด้านผู้เชี่ยวชาญบางคนแอบกระซิบว่า นี่อาจเป็นเพียงปฏิบัติการข่าวสารหรือเฟกนิวส์เพื่อสร้างภาพว่ากัมพูชาเป็นเหยื่อ และเรียกคะแนนสงสารจากนานาชาติ งานนี้จะจริงหรือจะเป็นแค่ละครน้ำเน่าเวอร์ชันชายแดนนั้น คงต้องจับตากันต่อไป